รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลสตรัสรู้แล้วด้วยพระองค์เอง ขอความสุขความสำเร็จความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ จงมีได้กับทุกรูปทุกนาม ตามความตั้งใจที่มีไว้ ว่าภารกิจพิเศษร่วมกัน ในรอบปีมีอยู่3วัน ที่เป็นงานเสริม หนึ่งนั้นเป็นช่วงธันวา สองนั้นเป็นเรื่องตุลา และสามนั้นเป็นช่วงมีนา ภารกิจ3เดือนนี้เป็นอาหารเสริม เติมความดีให้มีให้เกิดในหมู่คณะ ผู้อยู่อย่างรู้รับผิดชอบในภาระแห่งความกตัญญู ในชาติการเกิดของตนของตน จึงพยายามทำกิจกรรม ต่อเนื่องกับหมู่คณะไว้ เป็นกิจกรรมที่เติมเสริมความดีแห่งกันและกัน จึงผูกพันพิเศษไว้ ย้ำช่วงธันวา ช่วงตุลา และช่วงมีนาเป็นอาหารเสริม งานจึงเติมให้กับสังคมผู้เกี่ยวข้องผูกพัน ได้พัฒนาได้ปรับพื้นที่ จากน้ำใจดีงามของทุกหมู่เหล่า ต่างก็เปิดโอกาสไว้และเปิดโอกาสให้ ซึ่งกันและกันได้ร่วมกิจกรรม บุญกุศลความดีงามเป็นพิเศษที่ย้ำไว้ ว่าดังเวลาที่กำหนด ให้ทุกหมู่เหล่าได้มีโอกาส ร่วมกิจกรรม เป็นการย้ำปรารภไว้ ถ้าโอกาสสะดวก ก็ควรได้ร่วมกิจกรรมกัน ในภาระผูกพันแห่งอาหารเสริม เติมความดีให้ปรากฏในจิตใจซึ่งกันและกัน ด้วยคำว่าสำนึกในบุญคุณแห่งผู้มีพระคุณของตนของตน จึงปรารภเหตุแห่งความกตัญญูกันไว้ ดังที่ทราบกันอยู่ ว่าคล้ายวันเกิด คล้ายวันตาย คล้ายวันสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเราทั้งหลาย ก็ผูกไว้ด้วยวันเดือนปีของกันและกัน มนุษย์อย่างเรา จำต้องให้โอกาสจำต้องให้อภัย จำต้องเข้าใจในความดีงามที่ต่อติดกันไว้ ว่าเป็นความดีงามที่เราทั้งหลาย ควรได้ประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เต็มไปด้วยความปรารถนาดีต่อสังคมแห่งการอยู่ร่วมกัน เราเป็นส่วนหนึ่งแห่งความดีงามซึ่งกันและกัน จึงถือโอกาสในวาระโอกาสที่ผูกกันไว้ นอกจากเราจะมีมาฆะวิสาขะ อาสาฬหะอัฐมีบูชา เข้าออกพรรษาแล้ว เราก็มาเติม 12 สิงหา 5 ธันวามหาราช จึงเป็นโอกาสที่เสริมพิเศษ ตุลา ธันวา และมีนา เป็นเดือนที่ผูกพันกับศาลาพระราชทานพิเศษในกิจกรรม เราทุกหมู่เราเข้าใจสำนึกในความดีงามซึ่งกันและกัน จึงเปิดโอกาสให้มีกิจกรรมร่วมกัน สะดวกกิจกรรมใด ถนัดงานใด ก็ขอความสะดวกและกิจกรรมงานนั้นๆให้เกิดให้มีขึ้นในตนของตน เพราะเราทุกคนก็หวังดีปรารถนาดี รักดีมุ่งดีเป็นที่สุดของการเกิดเป็นคน เราจะทำยังไงในความเป็นคนถึงจะได้ประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่ ในการครองตนและครองใจสังคม ตรงนี้นั้น เราทั้งหลาย ทำความดีให้งามปรากฏอยู่ทุกวี่ทุกวัน ความดีงามให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐานทุกวี่ทุกวัน โดยกิจกรรมแห่งการรู้รับผิดชอบ ประกอบบุญกุศลอย่างไม่ขาดตอน และไม่ขาดสาย บนเป้าหมายแห่งการบุญการกุศล เราทุกคนจึงได้เป็นคนมีบุญมีโอกาส มีโชคมีวาสนามีบารมี มีความดีที่ได้ร่วมกันกับวันที่สำคัญสำคัญ ของผู้เกี่ยวข้องผูกพัน ไม่ว่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดมารดาบิดาของตน คล้ายวันเกิดแห่งผู้มีพระคุณของตน เป็นที่สุดคล้ายวันเกิดของเราเอง ก็ต้องทำอะไรเป็นพิเศษมากขึ้น ความดีงามเราก็ทำกันอยู่แล้ว แต่เรามาเสริมความดีงามเป็นพิเศษมากขึ้น ทุกคนมีความดีงามที่ปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน ทุกคนมีความดีงามที่ปรากฏด้วยเหตุด้วยผลของตนของตน เราทุกคนจึงได้มาร่วมกิจกรรมกัน เป็นส่วนหนึ่งของข้อปฏิบัติที่ศาลาพระราชทา อยู่วัดปฏิบัติต่อเนื่องกันมา ถึง40 ปีความดีก็พอปรากฏอยู่บ้าง เป็นหลักเป็นฐานอยู่บ้าง ในส่วนต่างก็มีเหตุมีผล ในส่วนต่างก็เป็นบุญเป็นกุศล เราสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้มีใจใฝ่ดีรักดีปรารถนาดีต่อตนและสังคม จึงถือโอกาสวันและเวลาที่เราควรได้กระทำเป็นพิเศษ บนพื้นฐานเดียวกัน เปิดโอกาสให้กำลังใจ เปิดโอกาสให้อภัย และร่วมส่งเสริมกิจกรรมตามวาระเวลา ที่เราควรได้ประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น บนธรรมานุธรรมปฏิบัติ เราทั้งหลายมีโอกาสแล้ว จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ต่อการเกิดของเราแต่ละคน กายกรรมเต็มไปด้วยความว่าความปรารถนาดี วจีกรรมเต็มไปด้วยความปรารถนาดี ต่อมโนกรรมเราก็น้อมด้วยความปรารถนาดี ต่อสังคมแห่งการเกี่ยวข้องผูกพันของเราทุกหมู่เหล่า เราเปิดใจไว้เพื่อรองรับบุญกุศล เพื่อรองรับความดีงามของเราทุกคน จึงถือวาระเวลาที่ควรได้ประกอบกระทำ เป็นกิจกรรมเสริมเป็นอาหารเสริม เป็นบุญเสริมเป็นความดีเสริมให้กับจิตใจของเราทุกวัน เราถือว่าโอกาสเราก็ให้ สถานที่เราก็เป็นใจ สิ่งแวดล้อมก็เป็นสิ่งดีงามเป็นที่สุด เราจึงได้โอกาสร่วมบุญร่วมกุศลกัน ตามกิจจลักษณะที่ผูกพันกันอยู่ ต่อเนื่องกับหมู่คณะกันไว้ ว่าเราคงอยู่ได้ด้วยมรรคด้วยผล เราคงอยู่ได้ด้วยบุญด้วยกุศล เราจึงเปิดกิจกรรมให้มีงานบุญงานกุศล ในรอบสัปดาห์ก็มีวันพระวันอังคารวันอาทิตย์ ในรอบเดือนก็มีอังคารต้นเดือน แม้พิเศษสุดแล้ว ในรอบสัปดาห์อาทิตย์ที่1และที่3ของเดือน ก็ฟังการฟังธรรมเป็นอาหารพิเศษของใจ แม้ที่สุดปิดภารกิจนอกวัด ก็เป็นการจัดเติมให้กับสังคม โดยภาคธุดงค์สนามป่าช้าเป็นวัด ถือปฏิบัติต่อเนื่องกันมา ในรอบ 46 ปี ก็ยังอยู่คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย ป่าช้าใกล้ป่าช้าไกลป่าช้าในป่าช้านอก เราก็มีได้หยุดหย่อนเป็นความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของเราทุกคน เข้าพรรษาทุกเดือนออกพรรษาทุก2 เดือน กิจกรรมก็เติมให้กับตนในสังคมไม่หยุดไม่หย่อน เพื่อให้เราอยู่กับการบุญการกุศล เพื่อให้เราอยู่กับความดีงามแห่งตนของตน ชีวิตของเราแต่ละคนต้องมีหลัก หลักของเราต้องดี ต้องมีเวลาล็อกตัวเอง กำหนดตัวเองลงไปชัดเจน ว่าในรอบสัปดาห์ต้องมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน ในรอบเดือนต้องมีผลงานเป็นหลักปัญฐาน ต่อให้ปีทั้งปีต้องมีงานเป็นมรรคเป็นผล เป็นการเติมเสริมความดีแห่งกันและกัน เราทุกหมู่เหล่าไม่ได้นิ่งนอนใจ บนพื้นฐานเดียวกัน ศรัทธา เชื่อมั่นในความดีงามของตน จึงเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องอันไม่หยุดไม่หย่อน โดยหลักการปฏิบัติเรารู้ว่าเราสร้างความสมบูรณ์แห่งสติสัมปชัญญะ โดยแนวทางแห่งข้อปฏิบัติที่ไม่ละไม่ลดในบุญในกุศล ศรัทธาธรรมวิริยะธรรมสติธรรม สมาธิธรรมและปัญญาธรรม เราก็พยายามน้อมนำจิตใจของเรา ให้ได้หลักประกันแห่งคำว่าสงบระงับ ตามรูปแบบที่เราถือปฏิบัติกันทุกวัน ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ฟังอ่านฟังธรรมและกิจกรรมอื่นใด ที่ผูกใจเพื่อบุญกุศล ที่ผูกใจเพื่อความดีงามของเราแต่ละคน เราสาธุชนคนดีทั้งหลาย จึงไม่นิ่งนอนใจ ใช้ชีวิตแต่ละวันให้ก่อเกิดประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่ อย่างไม่หยุดความตั้งใจ บนข้อปฏิบัติที่ผูกไว้ ด้วยความมุ่งมั่นแน่วแน่ ต่อการเติมเสริมความดีอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เราผู้มีโอกาสแล้ว จึงใช้โอกาสอันเป็นมนุษย์ของเรานี้นั้น ให้เติมบุญให้เสริมกุศล อย่างไม่หยุดไม่หย่อน ย้ำกับท่านทั้งหลายไว้ ว่าศาลาก็เป็นที่มาแห่งความสะดวกสบาย ศาลาพระราชทาเป็นที่ความดีงามของเราทั้งหลาย ผู้มีโอกาสมาใช้ชีวิต 365 วันเปิดไว้ และเปิดไว้เพื่อฟังอ่านฟังธรรม เพื่อกิจกรรมแห่งภาวนาปฏิบัติของเราทุกวัน เชื่อมั่นในความดีงามของหมู่คณะ 365 วันมีผู้มาอยู่ร่วมปฏิบัติกัน อย่างไม่ขาดแม้แต่วันเดียว ข้อปฏิบัติก็จงเป็นอย่างนั้น เส้นทางแห่งการเติมบุญเสริมกุศล เป็นเส้นทางที่เราต่อเนื่องกันอยู่ ว่าโดยวันก็ถูกกำหนดไว้ ว่าวันคล้ายวันเกิด เดือนคล้ายวันเกิด และปีที่ตนเองเกิดก็เป็นตัวกำหนดแห่งเครื่องดีงามคือตัวยึด ถ้าเรายึดไว้ผูกไว้ด้วยบุญกุศล ผูกไว้ด้วยความดีงามแห่งตนของตน ตามวาระเวลาที่เรามีโอกาสมาร่วมบุญกุศลกัน จึงมาปรารภความตั้งใจอันดีงามของทุกหมู่เหล่า ที่เปิดโอกาสให้กับตนเอง ได้ร่วมกิจกรรม ตามวาระเวลาที่สะดวกของเราแต่ละท่านแต่ละคน พึงตื่นขึ้นมาดูแลรับผิดชอบตนของตน ในความผูกพันแห่งการอยู่ร่วมกัน เราไม่ได้เอาหูไปนา เราไม่ได้เอาตาไปไร่ เราสนใจความดีงามซึ่งกันและกัน เราเห็นกิจกรรมแห่งความผูกพัน ว่าเป็นมรรคเป็นผล ว่าเป็นบุญเป็นกุศล ว่าเป็นความดีงามท่วมท้น ที่เราสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้มีโอกาสแล้ว และมีโอกาสแล้วจะควรร่วมกิจกรรมกัน ตามวันเดือนปีที่เรามีจังหวะ เราใช้จังหวะและโอกาสอันดีนี้นั้น ต่อเติมเสริมบุญกุศล ต่อเติมเสริมความดีซึ่งกันและกัน ให้ความผูกพันแห่งกิจกรรมนั้นเป็นหลักประกันของการเดินทางไว้ เพื่อเราจะได้บอกว่าปลอดภัยในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ เพราะเรามีมรรคมีผล เรามีบุญมีกุศล ที่ไม่หยุดความตั้งใจและประกอบกระทำกันไว้ อย่างสม่ำเสมอ ถือเป็นโอกาสดีจังหวะให้สิ่งแวดล้อมเป็นใจ คำสั่งสอนพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ให้เราได้มีความเชื่อมั่น และมั่นใจ ในความเพียรพยายามที่ไม่หยุดไม่หย่อน ในความที่ประกอบด้วยสติ สมาธิปัญญาของเราทุกคน ที่เดินทางตรงๆบนสัมมาปฏิบัติของเราอย่างไม่หยุดไม่หย่อน มาเรียบเคียงมาเทียบเคียงในความดีงามที่เราปฏิบัติกัน ว่าอยู่ในกฎเดียวกัน ศรัทธาธรรมวิริยธรรมสติธรรม สมาธิธรรม และปัญญาธรรม เราก็ได้บำเพ็ญประกอบกระทำอย่างไม่หยุดไม่หย่อนต่อเนื่องกันไว้ บนสายทางแห่งธรรม ในกิจกรรมที่ผูกกับสังคม จึงผูกไว้อย่างเป็นมรรคเป็นผล ยังผูกไว้จนเป็นบุญกุศล ให้เราสาธุชนมีความดีที่ผูกกันอยู่ มีความดีที่ต่อติดกันอยู่ เชื่อในความดีของเราทั้งหลาย ว่าเรามีเป้าหมาย ว่าเรามีจุดนัดพบ ว่าเรามีจุดสยบเป็นที่แน่นอนเช่นเดียวกัน บนสายทางแห่งอรรถแห่งธรรม บนสายทางแห่งกิจกรรมที่เราต้องทำร่วมกัน ปฏิบัติอันเป็นมรรคเป็นผล บนทางเดินของเราต้องเดิน หนึ่งนั้นทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น สองนั้นมีโอกาสเราก็รับศีลห้ารับศีลแปด สามนั้นมีโอกาสเราก็ร่วมถวายสังฆทาน สี่นั้นเรามีโอกาสก็ร่วมฟังธรรมปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราสาธุชนควรได้ประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น ตามวันและเวลาที่เราควรได้ประกอบกระทำ จงตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท จงตั้งตนอยู่ด้วยความมีสัจจะ จงตั้งตนอยู่ด้วยความมีวิริยะ จงตั้งตนอยู่ด้วยความมีขันติเป็นหลักเป็นฐาน เป็นงานเป็นการของเราทุกวัน บนสายทางเดินของเราแต่ละคน จงเชื่อมั่นในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอบด้วยข้อปฏิบัติของเราทุกวัน แน่ใจว่าทุกเราทุกท่านทุกคน จะขยับจะปรับฐานะของตนได้โดยไม่ยาก โดยไม่ลำบากอะไรเลย บนข้อปฏิบัติที่ทำดีคงเส้นคงวา ทำดีเสมอต้นเสมอปลาย ทำดีมีความงามเป็นเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดของรอบวันรอบสัปดาห์ รอบเดือนต่อให้ปีทั้งปี เราก็มีความดีเป็นหลักเป็นฐาน เป็นข้อปฏิบัติที่สัญญาณเตือน ว่าเรายังกตัญญูต่อการเกิดของตัวเอง เรายังกตัญญูต่อการเกิดของตัวเอง เราจึงมีกิจกรรมให้เกิดให้มีขึ้น ในวันคล้ายวันเกิด ในวันคล้ายแม้ที่สุดวันตาย เรายังระลึกรู้ในวันเกิดวันตาย มีเป้าหมายของการเตือนความจำ แม้จากแล้ว เรายังหวนระลึกในความดีงามซึ่งกันและกัน จึงมาทำวันเวลาที่เป็นโอกาสแห่งวันคล้ายวันตาย ให้มีความหมายมากขึ้น กิจกรรมทุกวันเป็นกิจกรรมที่มุ่งมั่นเพื่อการเติมเสริมความดีของตนของตน เพื่อการเพิ่มเสริมบารมีของตนของตน เชื่อว่าทุกคนได้ประกอบกันทำอย่างนี้อย่างไม่หยุดไม่หย่อน บนข้อปฏิบัติที่แน่ใจ ว่าเราทำได้ และเราก็ได้ทำอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย บนเป้าหมายเดียวกัน บนความผูกพันเดียวกัน บนกิจกรรมมันเป็นมรรคเป็นผล บนกิจกรรมมันเป็นบุญเป็นกุศล บนกิจกรรมมันเป็นความดีท่วมท้นของเราทุกคน บนความเข้าใจเป็นอย่างเดียวกัน ขอให้เราเป็นคนมีโอกาส ขอให้เราท่านหลายเป็นคนมีจังหวะ ได้ร่วมเติมได้ร่วมเสริมความดีงามซึ่งกันและกัน บนกิจวัตรที่เป็นไปด้วยหลักที่พระเจ้าตรัสไว้ ทานามัยบุญเกิดเพราะเป็นผู้ให้ ศีลมัยบุญเกิดเพราะเป็นคนรักษาศีล ภาวนามัยบุญเกิดเพราะการเจริญจิตภาวนา อปจายนามัยบุญเกิดเพราะอ่อนน้อมถ่อมตน เวยาวัจจมัยบุญเกิดเพราะมีการขวนขวาย ชีวิตของเราแต่ละคนก็จะเป็นชีวิตที่มีความหมายที่มากขึ้น ขอให้มั่นใจในความดีงาม ขอให้แน่ใจในความดีงามแห่งตนของตน ว่าเรามีโอกาสแล้ว จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด เพราะเรามีวันนี้เพราะอำนาจบุญกุศล เราอยู่วันนี้เพราะอำนาจความดีของเราแต่ละคน ที่เราให้กายกับใจมาสู่แนวทางปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บนขอบเขตที่ถูกกำหนดไว้ ว่าเราจะต้องเห็นโทษ แห่งตัวโลภตัวโกรธตัวหลง เราจะต้องเห็นโทษแห่งตัวราคะโทสะโมหะเป็นเป้าหมายของการเดินทางของชีวิตแต่ละวัน รู้ต่อความเป็นจริงของการอยู่ร่วมกัน ต่างโดยนิสัย ต่างโดยอุปนิสัย ต่างโดยส่วนลึกของเราแต่ละคน เราจงเปิดใจของตนให้กว้างเพื่อปรับตัวและปรับปรุงเพื่อปรับใจและปรับข้อบกพร่องของเราให้ดีขึ้น บนสัมมาปฏิบัติของเราแต่ละคน ชีวิตของเรานั้นเลือกการเกิดได้ เลือกการอยู่ได้ เลือกที่จะไปข้างหน้าให้ถูกดังที่เราตั้งใจกันไว้ เราอาศัยความละเอียดอ่อน เราอาศัยความตั้งใจ มีความละเอียดอ่อนต่อการรับผิดชอบมีการตรวจสอบอย่างละเอียด ไม่เผลอไม่ขาดสติ มีข้อวัดปฏิบัติที่มุ่งมั่น ต่อภารกิจของเราที่ตั้งใจกันไว้ ขอให้เราเป็นคนมีโอกาส ขอให้เรามีจังหวะเราก็จะเสริมบารมี เราก็จะเสริมความดีของตนอย่างไม่หยุดความตั้งใจ เชื่อว่าคนดีนั้น จะไม่อิ่มในความดี คนชั่วนั้นก็จะไม่อิ่มในความชั่ว คนชั่วทำชั่วก็ทำง่าย คนดีทำดีก็ทำง่าย ถ้าจะคนดีทำชั่วนั้นยาก ถ้าจะคนชั่วทำดีนั้นก็ลำบาก เราจึงเข้าใจว่ามนุษย์เรามีความเป็นจริงที่แตกต่างกรรมต่างวาระ เราจงให้โอกาส เราจงให้อภัย และเราจงมีน้ำใจกันทุกลูกทุกคน ว่าทางเดินของเราเป็นทางเดินที่เลือกได้ จงเลือกทางเดินที่เป็นไปเพื่อยกระดับฐานะของกันและกัน โดยกายกรรม มีความปรารถนาดีต่อการกระทำอย่างไม่หยุดไม่หย่อน วจีกรรมมีความปรารถนาดีต่อการพูดคุยในกันและกัน และมโนกรรม มีใจที่มุ่งมั่นต่อความปรารถนาดีต่อกันและกันเชื่อมั่นว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ ได้ประกอบกระทำทุกส่วนที่กล่าวมาแล้วแน่ใจว่าชีวิตจะสดใส กายวาจาใจจะอยู่ได้อย่างมีความสุขถ้าเรามีธรรมะปฏิบัติอย่างนี้ทุกวันก็จะเป็นทางเดินที่สมบูรณ์เป็นที่สุดของแต่ละคนจึงต้องประกาศอนุโมทนาสาธุการกับความดีงามของทุกรูปทุกนาม ไว้ณส่วนนี้นั้นโดยทั่วถึงกัน